ผู้ชายต้องมีน้ำหอมกี่ขวด บางคนมี หนึ่ง บางคนมี สิบ บางคนมีร้อย บางคนมีพัน ผมบอกเลยว่าคุณมีแค่ ห้า ขวดนี้จบเท่ทุกสถานการณ์ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับ มีคนถามผมมามากมายครับ ต้องมีน้ำหอมกี่ขวดถึงจะ cover ทุกสถานการณ์ในชีวิตนะ ผมบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วคนเราเนี่ยมีแค่ ห้า ขวดอะจบแล้วครับ ได้ทุกสถานการณ์ในชีวิต ถ้ามี สิบ มีร้อยมีพันก็ถือว่าสะสมแล้วนะครับ ขวดแรกครับคือสำหรับไปเรียนแล้วก็ไปทำงานครับ ขวดที่ สองครับสำหรับเที่ยวกลางคืน ไปผับไปร้านชิลสามครับสำหรับออกเดทครับ sexy ยั่วยวนสี่คือสำหรับไปออกงานครับต้องหรูหรากลิ่นมีความผู้ดีนิดนึงนะครับ และสุดท้ายครับใช้ได้ครอบจักรวาลคือขวดที่ ห้า ครับ จริงๆแล้วผมเคยทำเมื่อสัก ห้าหก ปีที่แล้วเป็นคลิปที่ทำให้หลายๆคนรู้จัก Scent of Byrd นะครับ วันนี้ผมเลยจะมา Update ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งในแต่ละสถานการณ์ในชีวิตเนี่ยผมจะมีตัวเลือกให้สอง choice คือ choice ที่ราคาต่ำกว่า ห้าพัน หรือว่าคนที่มีกระตุ้งกระตังหน่อยนะครับก็จะเป็น choice ที่ ห้าพัน ขึ้นไปทุกคนเพลงครับไปพบกับ ห้า น้ำหอมที่ผู้ชายทุกคนจะต้องมีครับ เริ่มที่โอกาสแรกไปเรียนไปทำงานครับ เวลาเราไปเรียนเราไปทำงานเนี่ยเราต้องการน้ำหอมที่ หนึ่ง ติดทนตลอดทั้งวัน สอง ฉีดแล้วไม่รบกวนชาวบ้าน คนต้องดมกลิ่นเรา เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้ากลิ่นมันแบบโหอูดกลิ่นสนาหนักๆเงี้ยตายคาออฟฟิศเลยนะสามต้องกลิ่นออกแนว professional หน่อยเท่ๆเนียบๆเสริม look นะครับ choice ราคาต่ำกว่า ห้าพัน หรือน้ำหอมดีไซเนอร์คือตัวนี้ครับไม่อยากจะโชว์เลย hidden gem มากๆเก็บไว้มานานครับ MontBlanc Blue Legend ครับกลิ่นของผู้ชายที่เป็นผู้บริหารใส่เสื้อสีขาว รีดเสื้อสะอาดสะอาดมา ติดกลิ่น sport sport เหมือนอาบน้ำด้วย shower gel sport มาให้ feel นั้นเลยครับ ใครเคยดมน้ำหอม Platinum Egoiste ของ Chanel เนี่ยแล้วก็ Foco Nero ของ Tiziana Terenzi ซึ่งเป็นน้ำหอม niche ราคาขวดนั้นเป็นหมื่นอ่ะเหมือน สอง ขวดนั้นอ่ะมีลูกร่วมกันแล้วกลายเป็น MontBlanc Legend ที่ราคา affordable นะครับสองสามพันหาได้อ่ะฉีดแล้วดู professional ครับกลิ่นนี้ดีมากๆ ต่อไปครับถ้าเกิดคุณมีงบ ห้าพัน ขึ้นไปครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ mfk ครับ Gentle Fluidity Silver นะครับ ว้าว คือ mfk อ่ะจะดังน้ำหอมที่ฉีดออกมาให้กลิ่นเหมือนผู้ชายที่เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ เพิ่งสระผมมาใหม่สะอาดแบบนั้น แต่ gentle fluidity อ่ะมันมีความติด spice นิดนึง ซึ่ง spice เนี่ยเวลามันใส่เข้ามาในน้ำหอม มันจะทำให้เกิดความ luxury ลึกลับหรูหราขึ้นมา ฉีดออฟฟิศธรรมดาก็ดูสะอาดสบายเหมือนผู้ชายที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณจะไปออกงานความ spice เครื่องเทศของมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะให้ look ของผู้ชายที่มั่งมีเป็น Parisian ที่ไปทำงานออฟฟิศ <laughs> ฉีดไปทำงานหรือว่าฉีดไปประชุมสัมมนาคือ the best ครับ เรียบแต่หรูจริงๆ ต่อไปครับทำงานแล้วเรียนแล้วเครียดครับทำไงดีครับ ก็จะไป hang out นะครับ ไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวผับต้องเป็นน้ำหอมที่ หนึ่ง ติดทนนานกระจายดี ส่วนมากเนี่ยประโคมน้ำหอมกันมาสู้กัน เดี๋ยวนี้สู้กันหนักมากนะฮะสองมันมีกลิ่นของไดไอซ์กลิ่นบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับ เราต้องชนะกลิ่นพวกนั้น สาม กลิ่นจะต้องยั่วยวน sexy เนาะตัวเลือกของน้ำหอมที่ราคาต่ำกว่า ห้าพัน มันคือน้ำหอมที่ผมรักที่สุดตลอดกาลตัวหนึ่งครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ La Nuit de l'Homme ของ Yves Saint Laurent ครับไม่เหมือนกลิ่นน้ำหอมผู้ชายทั่วไปอย่างนี้ดีกว่าคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแป้งแป้งกลิ่นเหมือนเป็นผู้ชาย Parisian เดินอยู่ในปารีสตอนกลางคืนเนียบเนียบดูมีเสน่ห์ลึกลับกัดกรามนิดๆใส่สูทดำใส่โค้ทดำทั้งตัวให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยแต่มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่กระจายตุ้มตามแต่ถ้าเกิดใครเข้ามาใกล้ได้กลิ่นปั๊บทุกคนจะเอ๊ะฉันเนี่ยในสถานการณ์เช่นพวกแบบร้านชิลที่นั่งชิดๆติดๆกันจะเหมาะมากๆครับอาวุธลับของผมเลยกลิ่นต่อไปครับราคามากกว่า ห้าพัน มันเป็นกลิ่นที่ตรงกันข้ามกับ La Nuit de l'Homme ครับกลิ่นมาก่อนตัวพุ่งกระจายฉีดไปเพื่อนผมจะบอกตลอดว่าฉีดกลิ่นนี้มาใช่ไหมมันคือ Dior Sauvage Elixir ครับ Dior Sauvage เป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ขายดีที่สุดในโลกแต่ผมเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำตัว อี ดี ที ละเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันเริ่มฉีดเยอะกลายว่าคนมันไม่เซอร์ไพรส์แล้วมันได้กลิ่นประจำแต่ตัวนี้เอาความใช้ง่ายของตัว original มาหอมเข้าใจง่ายแต่เสริมความ unique ความเป็นเอกลักษณ์เข้าไปครับกลิ่นนี้มันคือการเอา ดี เอ็น เอ ของ Dior Sauvage ที่กลิ่นเหมือนแบบ shower gel สะอาดสะอาดมาบวกกับกลิ่นของเครื่องเทศที่เซ็กซี่ร้อนแรงติดทนมากๆระเบิดตุ้มตามวันไหนเมามากๆแม่งไม่อาบน้ำตื่นมาแม่งก็ยังอยู่นะใครอยากได้น้ำหอมที่ฉีดไปผับตัวนี้จะเหมาะมากๆกลิ่นมันชนะคนอื่นแน่นอนคนทักคนชมบ่อยมากใครจะไปผับโดยเฉพาะผมว่าวัยรุ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นเงี้ยคือ the best คุณเที่ยวไปร้านชิลจนเบื่อแล้วก็จะถึงวัยที่คุณอยากจะมีคู่ครองสถานการณ์ต่อไปคือการไปเดทร้านอาหารดีๆหน่อยหรือหนึ่งจะต้องเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่สองต้องเป็นกลิ่นที่รู้สึกอบอุ่นผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าไว้ใจเราอะไรอย่างงี้นะมีมาด sophisticate ผู้ใหญ่หน่อยผมแนะนำสำหรับดีไซเนอร์มันคือน้ำหอมที่ผมเนี่ยใช้มาแล้วสามขวดกลิ่นที่ผมใช้มากที่สุดในชีวิตมันคือกลิ่นนี้ครับ Dolce Gabbana the One ผมแนะนำเป็นตัว Eau de Toilette นะ ผมรู้สึกว่ากลิ่น Eau de Toilette กับ Eau de Parfum ต่างกันไม่เยอะ แต่ Eau de Toilette มันโปร่งกว่า เหมาะกับประเทศเรากว่า ถึงแม้ Eau de Parfum จะติดทนกว่า สักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แต่ Eau de Toilette กลิ่นกระจายดีกว่า เป็นน้ำหอมที่เหมือน La Nuit de l'Homme เลย คือดมแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนน้ำหอมผู้ชายสปอร์ตที่คุณเคยใช้มาเลย กลิ่นหลักมันเป็นกลิ่นของ tobacco ครับ บวกกับกลิ่นของ amber amber ง่ายๆมันทำให้น้ำหอมมีความรู้สึกอบอุ่น คุณดู Jurassic Park คุณจะเห็นว่ามันจะมีแท่งที่มันมีแมลงเข้าไปข้างในอ่ะ ความรู้สึกที่เวลาคุณเห็นสีนั้นอะทำให้น้ำหอมมีความรู้สึกแบบนั้น อย่างน้ำมันก็จะเป็นสี amber เห็นปะแล้วก็จะมีกลิ่น spice พวกความเซ็กซี่ แล้วก็จะมีกลิ่นความสดชื่นจากเกรปฟรุตเหมาะมากๆกับการไปเดทในอากาศร้อนแต่เป็นกลางคืน outdoor นั่งชิลกลางคืนก็ได้แต่เป็นร้านหรูๆหน่อยเพราะกลิ่นนี้ผมว่ามันให้ look ที่ค่อนข้างหรู คือเป็นกลิ่นผู้ชายอบอุ่นแบบตามโฆษณาเขาเลยเหมือนแมทธิวแมคคอนเฮเดินมาแล้วแบบปลดกระดุมเสื้อลงไปนอนในเล้าอะไรเงี้ย sophisticate หน่อยเซ็กซี่ยั่วยวนแบบนิ่งๆหน่อย ตัวนี้คือ the best มากๆ ส่วนถ้าเกิดคุณมีกระตุ้งกระตังครับ ไปตัวนี้เลยครับ แบรนด์ที่ทำน้ำหอมมาเนิ่นนานในปารีสนะครับ ถ้าคุณอยากได้ look หรูมากๆ กลิ่นนี้อาจจะหรูที่สุดกลิ่นหนึ่งใน list ครับ มันชื่อว่า Tonka Imperiale ครับ ที่เด็ดอีกอย่างคือฝามัน customize ได้ ผม customize เป็นแบบกำมะหยี่สีแดง อ่า classy จัดโน้ตหลักมันคือ tonka bean อะจะให้กลิ่นเหมือนวานิลา บวกกลิ่นฟางๆ ผมจะนึกถึงตอนเราไปตลาด Christmas market ที่แมนเชสเตอร์อะไรเงี้ย รอบข้างเรามันมีเค้กวานิลา มีเชอร์รี่ มี tobacco เป็นกลิ่นที่หรูให้ความรู้สึก comfort ในขณะเดียวกัน แต่งตัวดีๆ ใส่สูทไป Bamboo Bar หรืออะไรอย่างเงี้ยสามสเปรย์สี่สเปรย์ไปเดทเนี่ย ขวดที่ สี่ ที่คุณต้องมีคือน้ำหอมสำหรับออกงานครับ ความสำคัญของน้ำหอมฉีดออกงานคือฉีดแล้วต้องดูรวยอะเสริม look เสริมเสื้อผ้าเราอะในงบต่ำกว่า ห้าพัน จริงหายากมาก แต่ผมอะคลำไปคลำมาเจอกลิ่นนี้แล้วผมรู้สึกว่า โอ้โห แม่งผมลืมกลิ่นนี้ไปได้ไงวะ โคตรดี Ferragamo Intense Leather ครับ Ferragamo เลยเป็นแบรนด์อิตาเลียนดังมากๆในการทำเครื่องหนัง เหมือนกับเข้าไปในรถที่ปูไปด้วยหนังชั้นดีจากอิตาลีอ่ะ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับคุณลงมาจากเบนลี่โรลส์รอยใครต้องการน้ำหอมออกงานที่ให้ look rich luxury มากๆกลิ่นเหมือนเครื่องหนังแพงๆ มาจากอิตาลีอ่ะ Ferragamo Intense Leather คือ the best ครับ พูดถึงเครื่องหนังแล้วแบรนด์ที่ดังเครื่องหนังมากๆ อีกแบรนด์หนึ่งคือ Hermes ครับ กลิ่นที่เหมาะกับการฉีดไปออกงานมากที่สุดคือกลิ่นนี้ครับ Agar Ebene ครับ มันอยู่ในลายชื่อว่า Amazon ครับ เป็น line high-end ของแบรนด์ high-end อีกทีอ่ะ เป็นน้ำหอมที่ไม่มีงบในการพัฒนา คุณจะใช้วัตถุดิบแพงขนาดไหนก็ได้ ฝาขวดทำมาจากหนังจริง ๆ ที่ใช้กับเครื่องหนังของ Hermes อ่ะ Exclusive มาก ๆ แล้ว Amazon เนี่ยยังไม่ฮิตมากในไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย unique มาก ๆ ไม่ซ้ำแน่นอนนะครับ Agar Ebene เนี่ยกลิ่นมันเหมือนกับคุณเดินไปในห้องสมุดทำมาจากไม้ที่มันมีความโบราณนิดนึงนะครับ และเป็นห้องสมุดที่หนังสือส่วนมากจะเก่าๆหน่อย แล้วก็มีโซฟาหนังที่เป็นแบบวินเทจอยู่ เป็นคุณชายที่เดินออกมาจากห้องสมุดถือหนังสือออกมาแล้วก็ไปงานต่ออะไรงั้น ให้ความรู้สึกอย่างนั้น old money มากๆ luxury แบบไม่ตะโกนอ่ะ ต้องเข้ามาใกล้ๆถึงได้กลิ่น แต่เป็นกลิ่นที่แม่งโคตร refine อ่ะ Agar Ebene ครับ และขวดที่ ห้า ที่คุณต้องมีครับ เป็นน้ำหอมที่ฉีดได้ทุกโอกาสครอบจักรวาลได้ทุกสถานการณ์คิดอะไรไม่ออก ฉีดขวดนี้หอมชัวร์กลิ่นที่ผมจะแนะนำสำหรับน้ำหอมราคาต่ำกว่า ห้าพัน คือตัวนี้ครับ Dior Homme ครับ สูตร สองพันยี่สิบ เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายมาก กลิ่นหลักของมันคือกลิ่นไม้กับ vetiver กลิ่นไม้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความ masculine แข็งแกร่ง แต่ที่มีความสดชื่นสะอาดจากผลไม้เปรี้ยวๆ citrus ผมจะนึกถึงผู้ชายที่แข็งแกร่งอบอุ่น masculine นะฉีดในอากาศประเทศเราได้อย่างสบาย คิดอะไรไม่ออกอยากจะหาน้ำหอมที่ฉีดแล้วหอมชัวร์เวลามีแฟนคลับมาทักผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่า Dior Homme เป็นกลิ่นหนึ่งที่ฉีดแล้วมีคนทักคนถามคนชมมากที่สุดของพวกเขานะตอนนั้นผมทำคลิปน้ำหอมที่รับคำชมก็มีคนมาเม้นต์มากมายนะว่า Dior Homme เนี่ยเป็นกลิ่นที่เขาได้รับคำชมมาก ไม่ได้เป็นกลิ่นที่คนใช้เยอะอย่าง Sauvage ยังไม่เกลอเอางี้ดีกว่านะครับ choice ที่ราคามากกว่า ห้าพัน ตอนแรกผมได้มาผมฉีดน้อยมาก แต่เผลอๆมันไปหยิบมันตลอดเลยเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสดชื่นเหมาะกับอากาศประเทศเรา มาจากอิตาลีครับ Acqua di Parma Mandarino di Sicilia ครับ ชื่อมันก็บอกแล้วแมนดารินเนาะก็เป็นกลิ่นส้มนั่นแหละ เหมือนกับเราบีบเปลือกส้มมาอย่างนั้นอะสดชื่นแบบปุ๊บอย่างนั้นบวกกับกลิ่นของความ soapy สะอาดเพิ่งฟอกสบู่มากันตายอะฉีดยังไงก็เป็นผู้ชายตัวสะอาดดมแล้วรู้สึกว่าใช้วัตถุดิบดีๆ มาทำอะต้องมีติดตู้โคตร refreshing ครับ จบไปแล้วครับกับ ห้า น้ำหอมที่ผู้ชายต้องมี Update สองพันยี่สิบห้า ครับ ทุกคนครับ ตามโอกาสที่ผมบอกเลย ห้า choice เนี้ยถ้าต้องเลือกน้ำหอม หนึ่ง ขวดคุณจะเลือกอะไร มาแชร์ด้วยกันด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะลงไปอ่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวน้ำหอมแบบนี้ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube Scent of Byrd ครับ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพราะการกดกระดิ่งเนี่ยจะทำให้เวลาผมออกคลิปใหม่ปั๊บมันจะมีnoti แจ้งเตือนไปที่มือถือของคุณนะครับถ้าเกิดใครชอบดูคลิปแบบนี้แต่ชอบแบบเวอร์ชันสั้นๆ หรือว่าอยากดูรีวิวน้ำหอมใหม่ๆนะครับที่ผมไม่ได้ลงใน YouTube นะไปดูได้ใน TikTok นะครับ Scent of Byrd กับใน Reels นะครับ Instagram Scent of Byrd ใน Instagram ก็จะมีชีวิตส่วนตัวของผมด้วยอยู่ในนั้นนะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรครับ ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้เซิร์ฟเวอร์ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย